สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEเรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องแล้วฮาลันด์ส่ออำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หากสโมสรถูกลงโทษ เปิดทีมเต็งกระชากเสริมคมเออร์ลิงฮาลันด์ดาวยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวอาจโบกมือลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หากเรือใบสีฟ้าถูกโทษคดีละเมิดกฎการเงิน ความเคลื่อนไหวหลังจากที่พรีเมียร์ลีกออกแถลงการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ละเมิดกฎทางการเงินมากกว่าร้อยครั้งตลอด เก้า ฤดูกาลล่าสุดนาซิอองนานสื่อดังของสเปนรายงานว่าเออร์ลิงฮาลันด์จอมกระหน่ำประตูดีกรีทีมชาตินอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมหากต้นสังกัดถูกลงโทษโดยนอกจากเรื่องดังกล่าวแล้ว รายงานระบุเพิ่มเติมว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างฮาลันด์กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเริ่มมีรอยแตกร้าวท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่ดีภายในสโมสรเวลานี้และหากสุดท้ายฮาลันด์ย้ายทีมสโมสรที่เป็นตัวเต็งจะได้ไปครอบครองก็คือเรอัลมาดริดตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันเก้า ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด และอาจถูกลงโทษตัดแต้มหรือขับพ้นออกจากลีกหากทำผิดจริง สำหรับฮาลันด์ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านปอนด์ เอาแล้วไงเมื่อไหร่จะเคลียร์จบสักทีเป็นกำลังใจกันด้วยนะสาวกเรือใบสีฟ้าของเราชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง IHAVEเรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ